วันนี้ อิสยาห์บทที่66ข้อที่15ถึง24นะครับก็วันนี้ก็ทำเฝ้าเดียว เป็น วันสุดท้าย ทำเฝ้าเดียวอิสยาห์นะครับข้อที่15เพราะดูสิพระยาเวห์จะเสด็จมาด้วยไฟ และรถรบของพระองค์เหมือนลมพายุ เพื่อสำแดงพระพิโรธของพระองค์อย่างเกรี้ยวกราดและสำแดง การกำราบของพระองค์ด้วยไฟนะครับ เป็นข้อที่15ถึงข้อที่17เรื่องเกี่ยวกับการพิพากษา เป็นพระเจ้าทรงตรัส เป็นเรื่องที่จะให้มีความฟื้นฟูนะครับพระเจ้าทรงตรัส เป็นเรื่องการพิพากษาก่อน เป็นพระเจ้าเมื่อพระเจ้าทรงปรากฏ นะครับเป็นสภาพด้วยความใหญ่ยิ่ง เมื่อพระเจ้า ทรงสถิตอยู่ในภูเขาซินาย อพยพบทที่19ตอนนั้นก็ปรากฏสภาพ ด้วยฟ้าร้อง ฟ้าแลบ และก็เมฆอันหนา ก็เช่นเดียวกัน เป็นในวันที่พระเจ้าทรงพิพากษา พระเจ้าทรง ปรากฏขึ้นด้วย สง่าราศีและความใหญ่ยิ่ง เมื่อพระเยซูเสด็จมาครั้งที่หนึ่ง พระเยซู เป็นเสด็จมาเพื่อที่จะ เรียก คนบาป เพื่อที่จะให้มีการกลับใจใหม่ ในตอนนั้น พระเจ้าทรงพระเยซูคริสต์เสด็จมาในโลกนี้ เป็นโดยเป็นเงียบเงียบนะครับ แต่เมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จมาครั้งที่สองนั้น เพื่อที่จะ เป็นเรียกคนชอบธรรมและเพื่อที่จะ พิพากษาคนชั่วร้าย ดังนั้น เมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จมาครั้งที่สองนั้น ก็เป็น เสด็จมาด้วย สง่าราศีและด้วยความใหญ่ยิ่ง ไม่มีใครสามารถพ้นจาก การพิพากษาของพระเจ้า และก็ข้อที่16เพราะว่าพระยาเวห์จะทรงพิพากษาด้วยไฟทั้งด้วยพระแสงของพระองค์ และเหมือนมนุษย์ทั้งหมดและ เหนือมนุษย์ทั้งหมดและผู้ที่พระยาเวห์ทรงสังหารจะมีมากมาย ในที่นี้ เป็นเครื่องมือในการพิพากษาสองอย่างไฟและพระแสงนะครับ ไฟกับพระแสงนั้น ก็เป็นอุปกรณ์ที่ ใช้ในการใช้ อุปกรณ์ที่ ใช้ในการทำสงครามกันนะครับ ดังนั้นเมื่อพระเจ้าทรงพิพากษา เป็นด้วย ที่สภาพที่เป็นน่ากลัวมากนะครับในที่นี้นะครับมนุษย์ทั้งหมด ไม่มีใครสามารถพ้นจาก เป็นการพิพากษาของพระเจ้าได้ด้วยนะครับ คนที่ไม่ยอมรับ ข่าวประเสริฐ และก็ต่อต้าน และก็ดื้อ ถ้าอย่างนั้นพวกเขาก็ได้รับการพิพากษาจากพระเจ้านะครับ และก็ข้อที่17นะครับ พระเจ้าทรงพิพากษาใคร ข้อที่17พวกชำระ ตัวเองและล้างตัวเพื่อเข้าไปในสวนแล้วตามผู้หนึ่งที่อยู่ท่ามกลางพวกกินเนื้อหมูและกินสิ่งน่าเกลียด น่าชัง ทั้งกินหมูนั้นก็จะถึงที่สิ้นสุดด้วยกัน ครับ ในที่นี้ พวกชำระตัวเองและล้างตัวเป็นใคร เป็นคนที่ตัวเองคิดกันว่าเป็นคนชอบธรรม เพราะว่า ถวายเครื่องบูชาแล้ว ในสมัยนั้น คนอิสราเอล ถวายเครื่องบูชา แต่ชีวิตของเขาก็ไม่ได้อยู่ เป็นใกล้ชิดกับ ธรรมบัญญัติของพระเจ้า เหมือนกับว่าพวกเขาก็ มีสภาพทางของพระเจ้าภายนอก แต่ ไม่มีฤทธิ์เดช ครับก็ที่จะติดตามไปพระเจ้าของพระเจ้า ดังนั้นพวกเขาก็เป็นคนที่เป็นคิดกันว่าเป็นตัวเองเป็นคนชอบธรรม แต่ไม่ใช่อย่างนั้น เป็นความบริสุทธิ์นะครับการชำระตัวเขาเองนั้นก็ไม่เกี่ยวข้องกับพระเจ้านะครับเหมือนพวกฟาริสีนะครับ เมื่อพระเยซูทรงพิพากษานั้น เป็นพระเจ้าทรงพิพากษาพวกเขาก็ยังน่าเกลียดนะครับ แล้วก็ในที่นี้นะครับก็ เป็น ตามผู้หนึ่งที่อยู่ท่ามกลางพวกกินเนื้อหมูและกินสิ่งน่าเกลียดน่าชังทั้งกินหมูนั้นจะถึงที่สิ้นสุดด้วยกันที่นี่เป็นหมู และเป็นสิ่งน่าเกลียดน่าชังคือเป็นสัตว์ที่ พระเจ้าก็ห้ามกินนะครับในเลวีนิติ หมายถึงว่า พวกเขาก็เป็น นับถือรูปเคารพ แต่พวกเขาก็ ไม่ได้ ติดตามธรรมบัญญัติก็ที่พระเจ้าทรงประทานให้ แสดงว่าพวกเขาก็ เป็นมีรูปแบบ ในการถวายเครื่องบูชาแต่ชีวิตของเขาก็ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกับพระเจ้าทั้งนั้นพระเจ้าทรงพิพากษาพวกเขานะครับ แล้วก็ข้อที่15ถึง17เรื่องเกี่ยวกับการพิพากษาแล้วก็ข้อที่18ถึง21เรื่องเกี่ยวกับการกลับใจใหม่ของคนต่างด้าว ถ้าอย่างนั้นการพิพากษา กับการกลับใจใหม่ นะครับก็เกี่ยวข้องกันนะครับ เมื่อเราอ่านอิสยาห์บทที่1บทที่39เรื่องเกี่ยวกับการพิพากษา แล้วก็บทที่40ถึงบทที่66เป็นเรื่องเกี่ยวกับมีการฟื้นฟู ถ้าอย่างนั้นก่อนที่เรา สัมผัสมีการฟื้นฟูนั้นนะครับเราต้องการรู้ว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ทรงพิพากษาหมายถึงว่าเราก็ต้องเป็นคนที่ ต้องถ่อมตัวลง และต้องการกลับใจใหม่เพราะว่าเรารู้ว่าพระเจ้าเป็นผู้พิพากษาต่อคนที่ไม่เชื่อฟังพระเจ้านะครับ แล้วก็ข้อที่18นะครับเพราะเรารู้การกระทำของพวกเขาและความคิดของเขาและเราจะมาเพื่อรวบรวมทุกประชาชาติและทุกภาษาและเขาทั้งหลายจะมาและเห็นสง่าราศี พระเจ้า ตอนนี้พระเจ้าก็ทรงประกาศ เป็นความรอด นะครับก็สำหรับบรรดาประชาชาตินะครับ ในที่นี้ว่า พระเจ้ารู้การกระทำของพวกเขาและความคิดของเขานะครับ พระเจ้าทรงรู้ การกระทำของเรา พระเจ้าทรงรู้ความคิดของเรา เราอาจจะพูดโกหกกับมนุษย์ได้ พูดโกหกกับคนข้างๆก็ได้ ดังนั้น มนุษย์ก็ไม่สามารถรู้ได้ว่า เป็นเขาคิดอะไร เขาเจตนาก็ที่จะทำอะไร แต่พระเจ้าทรงรู้พระเจ้าทรงรู้ว่าเขาก็มีความเชื่อที่แท้จริงไหมแล้วก็เขาก็กลับใจใหม่ที่แท้จริงไหมเขาก็มีจิตใจที่จะแสวงหาพระเจ้าไหม พระเจ้าก็ทรงรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง พระเจ้าทรงรู้ความคิดและก็การกระทำของเรา ครับ แล้วก็ เมื่อพระเจ้าเวลาของพระเจ้ามาถึงแล้วนั้นพระเจ้าทรงเรียก ประชาชาตินะครับ บรรดาประชาชาติเพื่อรวบรวมทุกประชาชาติและทุกภาษาทุกภาษาก็มีความหมายอะไรบรรดาประชาชาตินะครับตอนแรกพระเจ้าทรงเรียกชนชาติอิสราเอลก่อน แล้วพระเจ้าทรงทำงาน ชนชาติอิสราเอล ในชนชาติอิสราเอลครับเพื่อที่จะเรียก บรรดาประชาชาติ อันนี้เป็น พระประสงค์ นี่เป็นแผนการของพระเจ้าใช่ไหม แล้วก็สุดท้ายนะและต่อไปก็พวกเขาก็มองเห็นสง่าราศีของพระเจ้า ถ้าอย่างนั้น เราก็ วันนี้นะครับก็สรุปในอิสยาห์อย่างไร ก่อนอื่น เราก็ต้องการจดจำดีๆว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ทรงพิพากษาคนบาป แล้วก็พระเจ้าทรงรู้การกระทำของพวกเขาและความคิดด้วย เพื่อที่จะพิพากษาครับ แต่และก็ต่อไปนั้นก็พระเจ้าทรงเรียกบรรดาประชาชาติ นะครับ พระเจ้าทรงเรียก คนที่ยำเกรงพระเจ้าครับ อิสยาห์ก็เป็นพันธสัญญาใหม่พันธสัญญาเก่าใช่ไหม แต่ในสมัยพันธสัญญาเก่าพระเจ้าทรงมีแผนการพระเจ้าทรงเปิดเผยแผนการของพระเจ้าซึ่ง ก็ทรงเรียกบรรดาประชาชาติ ก็สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่เป็น น่าแปลกใจสำหรับคนอิสราเอลเพราะว่าคนอิสราเอลในตอนนั้นก็คิดกันว่ามีแต่คนอิสราเอลที่จะสามารถได้รับความรอดได้ ก็แม้ว่าพวกเขาก็ไม่เชื่อฟังพระเจ้าก็อย่างนี้หนึ่งแต่พวกเขาก็คิดตัวเองว่า มีแต่คนอิสราเอลที่จะสามารถได้รับความรอดจากพระเจ้า แต่แม้แต่เป็นคนอิสราเอลล่ะครับถ้าไม่ได้ยำเกรงพระเจ้าไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้านั้นถ้าอย่างนั้นก็ได้รับการทรงพิพากษา และก็แม้แต่เป็นคนต่างด้าว ครับสามารถได้รับความรอดได้ ไม่ใช่คนอิสราเอลเท่านั้นบรรดาประชาชาติคนไทยคนเกาหลีคนศรีลังกาหรือคน ต่างด้าวก็ตามนะครับ ก็ถ้าเป็นคนที่แสวงหาพระเจ้าก็พระเจ้าทรงช่วยให้พวกเขารอดนะครับ ก็นี่เป็นแผนการของพระเจ้านะครับ แล้วก็ข้อที่19นะครับและเราตั้งหมายสำคัญไว้ท่ามกลางพวกเขาและเราจะส่งผู้รอดตายจากพวกเขาไปยังบรรดาประชาชาติคือไปยังทาชิต พุทและ ลูกลูด ผู้เก่งด้านธนูแล้วก็ไปยัง ทูบันและยา วันนะครับทั้งแผ่นดินชายทะเลที่ไกลออกไปที่ซึ่งยังไม่ได้ยินชื่อเสียงของเราหรือเห็นสง่าราศีของเราแล้วพวกเขาจะประกาศสง่าราศีของเราในบรรดาประชาชาติครับ ในที่นี้นะครับเป็นชื่อเมืองนะครับเป็นตาชิตพุทธและ ลุดนะครับ ก็เป็น เมืองที่อยู่ไกลห่างจากอิสราเอล หมายถึงว่า แม้แต่เป็นคนที่อยู่ในเมืองที่อยู่ไกลจากอิสราเอลและสามารถมองเห็นสง่าราศีของพระเจ้า จำได้ไหมครับก็พระเยซูคริสต์ ก็ตรัสกับสาวก12สาวกของพระเยซูนะครับก็บอกว่าให้เป็นพยานนะครับในแผ่นดินโลกใช่ไหมครับ ก็ วันนี้ แม้แต่เป็นคนที่ เป็นคนต่างด้าวก็ตาม ครับพระเจ้าทรงเรียกพวกเขาครับเพื่อที่จะนมัสการต่อหน้าพระเจ้านะครับ แล้วก็ข้อที่21นะครับ และเราจะเอาบางคนจากพวกเขามาเป็นปุโรหิตและเป็นเลวีด้วย ในที่นี่เป็นปุโรหิตกับเลวี ก็เป็นสัญลักษณ์ถึงคนของพระเจ้าเมื่อเราอ่านเลวีนิตินะครับก็ ถ้าเป็นเลวีนิติก็เป็นผู้แทนของ คนของพระเจ้านะครับ ถ้าอย่างนั้นในที่นี่ ครับก็เราจะเอาบางคนจากพวกเขาเป็นใครครับคนต่างด้าว ดูเหมือน คนที่ไม่เกี่ยวข้องกับพระเจ้าใช่ไหมแต่ว่าพระเจ้าทรงเลือกชนชาติอิสราเอลเป็น เป็นแสงสว่างนะครับกับบรรดาประชาชาติใช่ไหมแล้วก็บรรดาประชาชาติมองเห็น คนอิสราเอลแล้วสามารถมองเห็นเป็นความสว่างของพระเจ้าดังนั้นพวกเขาก็จะเป็นแสงสว่างด้วย อันนี้ก็เป็นแผนการของพระเจ้า นะครับสำหรับชนชาติอิสราเอลนะครับ แล้วสุดท้ายนี้พระเจ้า ครับเราจะเอามาบางคนพวกเขามาเป็นปุโรหิตและเลวีด้วย ถ้าอย่างนั้น เราเป็นคนต่างด้าวใช่ไหมแต่ว่าพระเจ้าทรงเรียกเรามาเป็นปุโรหิตและเลวี ซึ่งเป็นคนของพระเจ้านะครับ ซึ่งเป็นคนที่รับใช้พระเจ้าได้ด้วย ครับ ถ้าอย่างนั้นก็เราก็ต้องการทำภาระหน้าที่ที่พระเจ้าทรงประทานให้ ก็ปุโรหิตเลวีปุโรหิตเป็นใครเป็นคนที่เป็นสร้างสะพานระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์นะครับแล้วก็คนเลวีเป็นใครคนเลวีก็เป็นคนที่ผู้รับใช้ในการถวายเครื่องบูชานะครับผู้รับใช้ที่ช่วยดูแลพระพลานั้นนะครับ ถ้าอย่างนั้นเราก็เป็นปุโรหิตแล้วก็เป็นคนเลวีด้วยนะครับ หมายถึงว่าเราเป็นคนที่พระเจ้าทรงเลือกไว้แล้วพระเจ้าทรงเลือกเราให้เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าด้วยนะครับ แล้วก็ต่อไปข้อที่22 23ก็สุดท้ายนะครับเพราะว่าสวรรค์ใหม่และแผ่นดินโลกใหม่ซึ่งเราจะสร้างขึ้นนั้นจะดำรงอยู่ต่อหน้าเราอย่างไรเชื้อสายของพวกเจ้าและชื่อของพวกเจ้าจะดำรงอยู่อย่างนั้นพระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ จากวันขึ้น ค่ำถึงอีกวันขึ้นค่ำและจากวันสะบาโตถึงอีกวันสะบาโตมนุษย์ทั้งหมดจะมานมัสการต่อหน้าเราครับ ในที่นี้นะครับวันสะบาโตนะครับวันสะบาโตก็หมายถึงว่าเป็นวันที่นมัสการพระเจ้าวันที่ถวายเครื่องบูชาต่อหน้าพระเจ้า ในที่เป็นวันพิเศษใช่ไหม แต่ว่าเป็นวันเป็นสวรรค์ใหม่และก็แผ่นดินโลกใหม่ นะครับ อยู่กับเรานั้นนะครับเราสามารถนมัสการต่อหน้าพระเจ้าเหมือนกับเป็นวันสะบาโตนะครับในทุกๆวันนะครับ ถ้าอย่างนั้นเมื่อเรานมัสการต่อหน้าพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจเราก็มีความชื่นชมยินดีเราก็มีความชื่นบานใช่ไหม เมื่อเรา เป็นอยู่ใน สวรรค์ใหม่และแผ่นดินโลกใหม่นั้น ก็ พระเจ้า ทรง ทำให้เรามีความชื่นชมยินดีและก็มีสันติสุขในการท่ามกลาง นมัสการต่อหน้าพระเจ้านะครับ ถ้าอย่างนั้นอิสยาห์บทที่สุดท้ายนะครับข้อที่สุดท้ายเรื่องเกี่ยวกับนะครับ เป็นพระสวรรค์ใหม่และแผ่นดินโลกใหม่นะครับ แม้ว่าเราอยู่ในโลกนี้แต่ เราก็มองเห็นที่ไหนครับสวรรค์ใหม่และแผ่นดินโลกใหม่ แล้วก็แผ่นดินของพระเจ้าก็มาตั้งอยู่ในชีวิตของเราด้วยนะครับ พระคัมภีร์นะครับบอกว่าเป็นคนยิวหรือคนต่างด้าวก็ตามพระเจ้าทรงเรียก ทุกคน นะครับ ก็ความบาป นะครับแบ่งแยก มนุษย์นะครับทำให้เป็นมนุษย์ก็เป็น อยู่แยกกันนะครับ แล้วก็มนุษย์กับมนุษย์ก็มีการขัดแย้งกันด้วย แล้วก็ความบาปก็ทำให้เราก็มี เป็นความรู้สึกบังคับใจด้วยนะครับ แต่ว่าแผ่นดินของพระเจ้าก็ไม่มีการแบ่งแยกกันไม่มีการขัดแย้งกันไม่มีคำบังคับก็นี่เป็นคริสตจักรนะครับ ถ้าอย่างนั้นก็เป็นไทยเป็นสรุปในอิสยาห์คืออะไรนะครับคนที่ไม่เชื่อฟังพระเจ้าก็ได้รับการพิพากษาแต่คนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ก็เป็นประชากรของพระเจ้านะครับ ถ้าอย่างนั้นก็แม้ว่าเป็นคนที่รับเชื่อพระเยซูคริสต์นั้นนะครับคนยิวหรือคนต่างดาวก็ตาม เป็นทาสหรือเป็นคนยากจนหรือคนที่ร่ำรวยก็ตามนะครับ ไม่สามารถ ถูกแยกแยกกันได้อย่างนั้นนะครับ คือว่าเป็นพวกเขาก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในพระเจ้าด้วยนะครับ ก็นี่เป็นคริสตจักรนะครับดังนั้นพระเจ้าทรงมีแผนการ ก็ที่จะให้ มีการฟื้นฟูในผ่าน ในชีวิตของเราแล้วก็ผ่านคริสตจักรด้วยนะครับ ถ้าอย่างนั้นขอให้ทุกคนจดจำดีๆว่าคริสตจักรที่เป็น เข้าสนิทกับพระเยซูคริสต์นะครับก็สง่าราศีมากน้อยขนาดไหน แล้วก็ขอให้เราทุกคนแล้วก็มองเห็นสวรรค์ใหม่แล้วก็แผ่นดินโลกใหม่แล้วก็ขอให้มีนะครับก็ความเชื่อนะครับเข้มแข็งมากขึ้นด้วยการยึดถือพระสัญญาของพระเจ้าในวันนี้ด้วยอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลายขอขอบพระคุณที่ ทรงประทานพระเจ้าของพระเจ้าวันนี้ขอให้เรามองเห็นแผ่นดินโลกและก็ สวรรค์ใหม่และแผ่นดินโลกใหม่ ซึ่งพระเจ้าทรงเตรียมไว้แล้วก็ขอให้เราอยู่ในพระสัญญาของพระเจ้าและ มีความปรารถนาที่จะ ที่จะอยู่ใน ฟ้าสวรรค์ใหม่และก็แผ่นดินโลกใหม่ด้วยอธิษฐานในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน